ลโลโลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเรนก็จะมาแนะนำซีรีส์วายไทยนะครับที่ออกอากาศทางแอปพลิเคชัน GagaOOLala กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันและเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะรู้จักแอปพลิเคชันนี้กันมาแล้วบ้างเนาะเนื่องจากมีชื่อเสียงมากๆนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆและมีความโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับซีรีส์วายแล้วก็หนัง แอล จี บี ที คิว เพราะว่ามีหลากหลายประเทศมากๆหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยนะครับวันนี้เลยก็เลยเลือกมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันทั้งหมดสามเรื่องเนาะก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องไหนยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ Call It What You Want จะรักก็รักเหอะซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องราวเบื้องหลังการถ่ายทำและชีวิตนักแสดงในวงการซีรีส์วายที่กำลังเป็นกระแสเริ่มเรื่องที่เจมส์ผู้กำกับหนุ่มไฟแรงที่เพิ่งโดน cancel งานแถมแฟนเก่ายังเปิดตัวคบกับคนใหม่ทำให้เขาหมดหนทางทำมาหากินรวมไปถึงกำลังใจจนกระทั่งพี่ตีผู้จัดการชื่อดังชวนเจมส์ให้มากำกับซีรีส์วายเรื่องใหม่ที่กำลังจะถ่ายทำในอีกสี่วันเจมส์ตอบตกลงทันทีและรีบเข้าไปเซ็นสัญญาทำให้เขาพบกับสองหนุ่มคู่จิ้นที่กำลังมีชื่อเสียงอย่างบาสและอิดที่จะมาเป็นนักแสดงหลักของซีรีส์เจมส์ตกหลุมรักอิดเมื่อแรกเจอแต่ความรักระหว่างผู้กำกับกับนักแสดงมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอีกทั้งเจมส์ยังมีมาโคนายแบบชาวไต้หวันเพื่อนสนิทของเขาที่แอบรักเจมส์ข้างเดียวมาสองปีนอกจากจะเป็นผู้กำกับแล้วเจมส์ยังทำหน้าที่เป็น acting coach ให้กับนักแสดงทั้งสองความใกล้ชิดของอิดและเจมมีมากขึ้นจนบาสและมาโคสงสัยพี่ตีเองก็ยื่นคำขาดว่าห้ามเขาคบกับนักแสดงแต่ความสัมพันธ์บนทฤษฎี Love at First Sight มันห้ามใจกันไม่ไหวยิ่งเจมรู้สึกกับอิดมากขึ้นเท่าไหร่ทำเอาเจมต้องข่มใจมากขึ้นเท่านั้นและเบื้องหลังวงการซีรีส์วายที่เจมคิดว่ามันสวยหรูมันกลับไม่เป็นอย่างที่คิด Top Secret Together the Series ได้ครับพี่ดีครับน้องเรื่องราวความวุ่นวายของชายหนุ่มห้าคู่โดยแต่ละคู่จะมีความลับปกปิดกันไว้เริ่มที่ลูกโม่และสีไม้คู่พี่น้องฝึกงานที่มีความประสาทตลอดเวลาเพราะอีกคนชอบอยู่นิ่งๆแต่อีกคนเป็นลิงเป็นข้างทั้งคู่ต้องมาเจอปัญหาใหญ่เมื่อครอบครัวไม่สนับสนุนให้ผูกพันกันเอกและภพคู่เพื่อนสนิทที่ตัวติดกันตลอดเวลาเมื่อเพื่อนที่สนิทที่สุดแอบคิดเกินคำว่าเพื่อนเสือและปาวานคู่พี่น้องที่เคยสนิทกันตั้งแต่เด็กปาวานได้เข้ามาคัดเลือกเป็นตัวแทนทีมบาสของมหาวิทยาลัยด้วยความสูงของตัวเองไม่ถึงจึงไม่ถูกคัดเลือกเสือเด็กหนุ่มมัธยมก็เข้ามาทำให้ปาวานมองเห็นคุณค่าในตัวเองก๊อปปี้และน้ำพุพี่วากวิศวะหน้าโหดแต่อยู่ในโหมดติ๋มเมื่อถูกบังคับให้มาเป็นพี่วากน้ำพุรุ่นน้องปีหนึ่งที่ชอบก๊อปปี้ก็ไม่รอช้าเดินหน้าจีบเต็มที่เพราะมองเห็นนิสัยที่แท้จริงของก๊อปปี้ปิดท้ายด้วยโบ๊ทและนิวเยียคู่รักที่ใครๆก็ต่างอิจฉาหลังจากเรียนจบก็ชวนกันเปิดร้านกาแฟเล็กๆทั้งคู่มักจะรับปรึกษาปัญหาความรักอยู่บ่อยครั้งจนปัญหาเหล่านั้นมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ ปิดท้ายด้วยนิลันดอน ซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของดอน ช่างภาพอิสระทายาทธุรกิจโรงแรม และร้านอาหารชื่อดังในกรุงโซล เมื่อเวลาผ่านไป ดอนได้รับข่าวร้ายจากเมืองไทย ว่าสูญเสียครอบครัวอันเป็นที่รักทำให้ดอนเดินทางกลับมาเมืองไทยด้วยหัวใจที่แหลกสลาย คนช่างฝันที่ซ่อนความเก็บกดเอาไว้ภายใน จนทำให้ดอนรู้สึกสับสนกับตัวเองบ่อยครั้ง จนกระทั่งมาพบกับนิรันดร์บาริสต้าหนุ่มแสนอบอุ่น คนที่ทำให้ชีวิตของดอนเปลี่ยนไปตลอดกาล เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับซีรีส์วายเรื่องต่างๆนะครับที่เรนได้พูดถึงไปจริงๆแล้วนะครับบนแอปพลิเคชัน GagaOOLala เนี่ยยังมีเยอะกว่านี้มากๆนะครับทั้งซีรีส์แล้วก็หนัง แอล จี บี ที ทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากรู้รายละเอียดมากมายกว่านี้เดี๋ยวเลยนะจะแปะไว้ใต้ description box ให้กับทุกคนได้ไปหาดูกันนั่นเองสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนน่ะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย